เอ็น ที เอส เอ็ม อี Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ เอส เอ็ม อี เต็มสปีด ความเร็ว หนึ่งพันทับสองร้อย เพียงเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรี เลือกได้หนึ่งบริการเสริม โทรฟรี เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล หนึ่งร้อย จิก คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้อง
ฉลองเปิดร้านใหม่บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่าและรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไป บ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
รองผู้ว่าการติดตามความคืบหน้าพบเสือโคร่งอำเภอเมืองไทรโยคด้านหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเผยติดกล้อง ยี่สิบสี่ ตัว สี่ วันแล้วยังไร้ร่องรอยส่วนกำนันตึงยันเสือไม่อันตรายแค่เดินผ่านชาวบ้านชินแล้วขอนักท่องเที่ยวไม่ต้องกังวลจากกรณีชาวบ้านพบเสือโคร่งเดินอยู่ที่บริเวณชายป่าทางเดินเข้าไร่มันสำปะหลังท้องที่บ้านท่ากะทิหมู่ที่หกตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้บูรณาการร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบ ปรากฏว่าพบรอยตีนเสือโคร่งขนาดใหญ่คาดว่าอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมสำนักงานที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระหมู่ที่สี่บ้านหนองหอยตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้นายศักรินทร์ทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางไปติดตามความคืบหน้ากรณีชาวบ้านพบเสือโคร่งในพื้นที่บ้านท่ากะทิหมู่ที่หกตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งในพื้นที่ป่าภูเขาหลังมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีหมู่ที่เก้าตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระนายสุพลคำสนอหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรโยคนายประวัติพวงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณนายไพโรจน์เขียวแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ไทรโยคกจหนึ่งท่าเสานายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาพร้อมผู้นำท้องถิ่นให้การต้อนรับและร่วมประชุมหารือถึงกรณีการพบเสือโคร่งดังกล่าวโดยการประชุมหารือใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจึงแล้วเสร็จทั้งนี้นายศักรินทร์ทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยภายหลังว่าจุดประสงค์แรกที่เดินทางมาในวันนี้เพื่อต้องการมาตรวจเยี่ยมหน่วยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระโดยตั้งแต่มีข่าวว่าเสือโคร่งพลัดหลงมาในพื้นที่จึงได้มาติดตามและสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งข้อมูลที่ได้มาพบว่ามีการพบเสือและรอยเท้าของเสือโคร่งในเขตพื้นที่บ้านท่ากะทิตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองและพื้นที่ด้านหลังมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคจริงซึ่งในวันนี้เราได้นำข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดมาพูดคุยและปรึกษาหารือกันว่าถ้าเราหรือชาวบ้านไปเจอเสือโคร่งแล้วเราจะทำอย่างไรซึ่งขณะนี้เราได้ทำการประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รู้ว่าถ้าเจอเสือโคร่งแล้วจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อตัวเอง ซึ่งโชคดีที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้ดำเนินการติดตั้งกล้องดักถ่ายสัตว์เพื่อติดตามดูว่ามีสัตว์ชนิดใดผ่านไปบ้างรวมทั้งเสือโคร่งที่พบด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการติดตั้งมาแล้วสี่วันจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่พบเสือโคร่งเดินผ่านซึ่งเราให้ความสำคัญกับชุมชนโดยเฉพาะกำนันและผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีให้ช่วยกำชับการประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ให้กับประชาชนเข้าใจว่าถ้าเจอเสือแล้วจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองและที่สำคัญขอให้ชาวบ้านอย่าได้ตื่นตระหนกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเท่าที่ทราบจากกำนันรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลช่องสะเดาพบว่าชาวบ้านในพื้นที่เห็นเสือโคร่งอยู่เป็นประจำทุกปีทำให้ชาวบ้านเกิดความเคยชินไปแล้วซึ่งทุกคนไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดแต่เพื่อความมั่นใจจึงได้กำชับให้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายให้ทราบเป็นระยะระยะ ส่วนการติดตามความเคลื่อนไหวของเสือโคร่งที่พบจะให้เจ้าหน้าที่รายงานให้จังหวัดกาญจนบุรีทราบในทุกๆสามวันสำหรับจุดที่พบเสือโคร่งในพื้นที่บ้านท่ากะทิทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า เขาน้ำพุได้ติดตั้งกล้องดักถ่ายสัตว์เอาไว้ตามเส้นทางที่คาดว่าเสือโคร่งจะเดินผ่านจำนวนแปดตัวแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่พบส่วนจุดที่พบเสือบริเวณป่าเขาหลังมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีทางกรมอุทยานได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยติดตั้งกล้องดักถ่ายเอาไว้อีกจำนวนสิบหกตัวแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบเสือโคร่งเดินผ่านกล้องเช่นกัน ส่วนนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาเปิดเผยว่าพื้นที่ตำบลช่องสะเดาของเราที่ผ่านมานั้น เมื่อครบวงรอบช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีจะพบเสือตัวนี้ผ่านมาในพื้นที่ตำบลช่องสะเดาทุกปี บางปีมาพร้อมกันถึงสองตัวโดยเสือจะมาอยู่ในพื้นที่นานเป็นอาทิตย์จากนั้นก็หายไปจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาของชาวบ้านไปแล้วที่ผ่านมาเมื่อชาวบ้านเจอร่องรอยตีนเสือก็จะมีการบอกต่อทั้งทาง เฟซบุ๊ก และไลน์กลุ่มให้ทราบว่าบริเวณนั้นๆมีเสือผ่านเข้ามาขอให้ทุกคนเฝ้าระวังและหาวิธีหลบหลีกในเวลาที่พบกับตัวเองแต่ที่ผ่านมาหากพบว่าโซนไหนมีเสือเข้ามาเราก็จะห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปตนในฐานะผู้นำชุมชนกล้ายืนยันได้เลยว่าเสือโคร่งที่พบไม่มีอันตรายต่อพี่น้องประชาชนรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของประชาชนอย่างแน่นอน เพราะเสือที่พบเป็นการครบวงรอบที่เสือเดินผ่านมาจากนั้นก็หายไป ส่วนนักท่องเที่ยวที่ติดตามข่าวสารว่าตำบลช่องสะเดาหรือจังหวัดกาญจนบุรีมีเสือโคร่งเพ่นพ่านในพื้นที่เรื่องนี้ขอให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาไม่ต้องกังวลใจเพราะคนในพื้นที่เองไม่มีความกังวลและมีความกลัวอะไรเลยขอให้นักท่องเที่ยวสบายใจได้สำหรับเสือตัวที่พบนั้นเคยพบมาแล้วไม่น้อยกว่า แปดถึงเก้า ปี
ว่าถ้าเจอแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็มีผู้ ที่เชี่ยวชาญนะครับ เจ้าที่เขา ที่เราทำกันอยู่นะครับ ก็คือการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ว่าถ้าเจอแล้วจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายแก่ตัวเองนะครับ ยังโชคดีนะครับว่าทางหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ได้ติดตั้งกล้องนะครับ กล้องที่สำรวจว่ามีสัตว์อะไรผ่านนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ติดมาแล้วสี่วันนะครับสี่วันนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเสือนะครับแต่ว่าถ้ายังคงมีเสืออะไรอยู่ก็จะได้เจอตัวนะครับจะได้ ป้องกันอะไรได้ถูกนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราให้ความสำคัญกับทาง ชุมชนนะครับโดยเฉพาะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายอำเภอตัวแทนนายอำเภอมาวันนี้ก็ให้ช่วยกำชับนะครับช่วยประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้นะครับเมื่อเจอเสือเราจะทำยังไงถึงจะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับจะต้องทำยังไงต้องมีวิธีการช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็อย่าให้พี่น้องชาวบ้านของเรานี่ตื่นตระหนกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
คือตอนนี้นะครับเรื่องเรื่องการติดตามเสือโคร่งเนี่ยก็อยู่ที่ว่า เราไปได้ไปสำรวจวันที่เจ็ดว่าเสือโคร่งเดินทางไปทางไหนอะไรกันบ้างนะครับโดยจากจากการสำรวจที่ท่ากะทิที่เราเจอตั้งแต่แรกวันที่สี่แล้วก็แล้วก็มาเจออีกทีวันเช้ามืดวันที่หกที่ไซโยกแล้วก็ ในส่วนนี้ก็มีทีมงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเนี่ยจัดกำลังเจ้าหน้าที่มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สัตวแพทย์ทางศูนย์เพาะเลี้ยงทางผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่านะครับมาในพื้นที่ ในส่วนหนึ่งที่การติดตามณวันนั้นเนี่ยจากท่ากะทิไปถึงไซโยกก็ตกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับแล้วช่วงในในส่วนของท่ากะทิของตำบลช่องสะเดาเนี่ยหมู่หกเนี่ยเราติดกล้องไว้แปดตัวโดยศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเอากล้องไปติดตามแนวทางคาดว่าเสือจะเดินนะครับแปดตัวณวันนี้ยังไม่เจอแล้วก็ในส่วนของที่วันที่หกเราไปเจอที่หลังมหาวิทยาลัยมหิดลทั้งมหิดลติดกล้องให้ด้วยอีก อ่าแล้วรวมกับ กรมอุทยานเองมาติดทางด้านไซโยกรวมแล้วทั้งหมดกล้องทางด้านนู้นอีกสิบหกตัวเป็นยี่สิบสี่ตัวครับทั้งหมดแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะวันนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอความเคลื่อนไหวของเสือนะครับเพราะว่า เราคาดว่าถ้าเป็นเสือป่าจริงๆเนี่ย มันก็ต้องมีอ่าเขาเรียกลูปการเดินหรือเส้นทางการเดินหรือการแสวงหาพื้นที่หรือเป็นวงรอบเดิมหรือเปล่าอาจจะเดินกลับป่าแล้วหรือเปล่านะครับนั่นท่านเองแล้วอีกประการหนึ่งในการเข้าไปทำงานเนี่ยเราก็ได้ให้ผู้ส่วนในส่วนของชุมชนได้รับรู้รับทราบว่าปัญหาเสือมันมาเข้ามาเนี่ยมีอะไรให้แจ้งเรานะครับให้แจ้งทางทางทางทีมงานที่เราเข้าพื้นที่วันนั้นครับผม
เอ่อกำนันครับทราบข่าวว่าทางทางในพื้นที่เนี่ยเคยพบเสืออยู่มาอยู่แล้วนี่ข้อเท็จจริงเป็นไง
ครับในพื้นที่ของตำบลช่องสะเดาเราเลยนะครับ ที่ผ่านมา เสือเสือตัวนี้เลยเอาดีกว่าว่าเสือตัวนี้เลยนะผมคาดว่าเป็นเสือตัวนี้ ครบวงรอบเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกาจะผ่านมาตำบลช่องสะเดาทุกปี บางปีมาถึงสองตัว มาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วค่อยหายไปเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาของชาวบ้านไปเลยนะครับก็ ส่วนใหญ่พอเราเจอร่องรอยผู้นำชุมชนก็จะมีการบอกต่อ แจ้งทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ไปว่าบริเวณนี้เสือเข้ามาก็ให้เฝ้าระวังกัน วิธีหลบหลีกหรือเวลา โซนไหนที่มีรอยเสือเราก็จะไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปครับส่วนนี้ ในฐานะผู้นำชุมชนนี่กล้ายืนยันได้เลยว่า ไม่มีอันตรายต่อชุมชนและไม่มีอันตรายต่อพี่น้องประชาชนและสัตว์เลี้ยงทั้งหลายนะครับเพราะว่าเสือตัวนี้ ชุดนี้ จะเป็นเสือวงรอบหรือเสือเดินผ่านมาเฉยๆแล้วก็ ค่อยเดินหายไปเนี่ยครับครับส่วน เรื่องนักท่องเที่ยวที่อาจจะสงสัยว่าตำบลช่องดาวหรือกาญจนบุรีมีเสืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าคนในพื้นที่ไม่มีความกังวลและไม่มีความกลัวเลยนะครับเพราะว่าเสือไม่ทำร้าย เป็นการแน่นอนเลยนะครับครับเพราะว่า เรา ชาวชุมชุมชนหรือชาวกาญจนบุรี กล้ายืนยันได้เลยนะครับว่า ไม่มีอันตรายต่อต่อ นักท่องเที่ยวหรือต่อพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับ
เสือที่พบที่ที่ผ่านมาพบมาสักประมาณกี่ปีแล้ว
เสือเนี่ย เท่าที่เคยพบกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดเก้าปีมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลาก็จะเว้นวรรคไปก็แค่ไม่ไม่ถึงปีก็จะกลับมา ถ้าเสือมาต้นฝนเนี่ย มันก็จะมีร่องรอยเห็นได้ชัดเจนปลายฝนต้นหนาวนะครับแต่ถ้าเกิด ช่วง กุมภามีนาไปแล้วเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเสือเข้ามาในพื้นที่แต่ถ้าช่วง ช่วงลอยกระทงหรือช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะเจอ ช่วงฤดูกาลนั้นบ่อยมากเลยนะครับ
นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขและคณะเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคุณสุภาพรการกวินพงศ์นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขอาจารย์ดรบัณฑวรรณ หิรัญเคราะห์ประธานแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและคณะแม่บ้านสาธารณสุขจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมกับโรงพยาบาลมการักษ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่ามะกาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่อำเภอท่ามะกา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอสมและภาคีเครือข่ายสุขภาพร่วมเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กและผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในเขตพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพประชาชนแบบองค์รวมซึ่งได้ดำเนินงานพัฒนาการดูแลส่งเสริมสุขภาพในกลุ่มเด็กเน้น สี่ ดี ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัยและสุขภาพดีและพัฒนาระบบบริการดูแลสุขภาพระยะยาวด้านการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เพื่อให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลบริการด้านสาธารณสุขที่บ้านอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โอกาสนี้ คุณสุภาพร การกวินพงศ์นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข นำทีมพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ และผู้พิการติดเตียงจำนวนสองหลัง พร้อมทั้งมอบสิ่งของเยี่ยมบ้าน ถุงยังชีพของมสส พร้อมยาสามัญประจำบ้าน และเงินช่วยเหลือ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังได้ติดตามความต่อเนื่องของโครงการพัฒนาเครือข่ายสุขภาพ และผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ การดำเนินงานจากสมาคมแม่บ้านกระทรวงสาธารณสุข โดยดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการค้นหาศักยภาพของผู้สูงอายุในชุมชน และส่งเสริมให้มีส่วนร่วมส่งเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กเล็กในชุมชน ให้การช่วยเหลือส่งต่อกรณีที่พบเด็กมีพัฒนาการล่าช้าต่อไป ชาวอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรหน้าองค์พระภปร วัดทองผาภูมิ เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาที่วัดทองผาภูมิ นายจิตรกร ว่องประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลท่าขนุน นายประเทศบุญยง นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมกิจกรรมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูป และปิดทองหน้าองค์พระภปร วัดทองผาภูมิ และรดน้ำต้นไม้ของพ่อ ซึ่งเทศบาลตำบลท่าขนุนได้จัดโครงการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยการจัดนิทรรศการพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รเก้า เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเปิดเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนเขาแหลมและในวันเดียวกันทั้งสามพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพระราชพิธี เบิกเนตร และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระเศียร พระพุทธรูป ที่วัดทองผาภูมิ พร้อมทั้งทรงปลูกต้นโพที่ด้านหลังองค์พระ และทรงพระราชทานพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระภปรทองผาภูมิ กาญจนธรรมพิทักษ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวทองผาภูมิเป็นอย่างยิ่ง ฮือฮาอีกแล้วข่าวลือสะพัดเศรษฐนิดควงผู้การจีซบพลังประชารัฐเขตสามและสี่หลังอกหักลงพรรคเพื่อไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพลเอกณัฐ อินทรเจริญ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมได้จัดงานทำบุญเลี้ยงพระในวันคล้ายวันเกิดที่บ้านพักหลังปั๊มน้ำมันปตท.เลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสอง หมู่ที่สาม ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยในวันดังกล่าวมีอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และประชาชนเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายรังสรรค์รัศมีฤกษ์เศรษฐ์อดีตนายกอบจ.กาญจนบุรีที่ควงนางศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์ว่าที่ผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐไปด้วยนอกจากนี้ยังมีดร.นพดลสงวนพันธ์อดีตรองนายกอบจ.กาญจนบุรีว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐอำเภอเมืองอำเภอศรีสวัสดิ์ นายประเทศบุญยง นายกเทศมนตรีเทศบาลทองผาภูมิ ว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตห้าพรรคพลังประชารัฐอำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขละบุรีนายชูชาติเสือสารนายกอบตลาดย่านายวรากรเสือสารนายกเทศมนตรีตำบลลาดย่านายอิทธิกรเสือสารรองนายกอบตลาดย่าและนายประสานสงวนพันธ์นายกอบตบ้านเก่าเป็นต้นผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากรายชื่อข้างต้นแล้วยังมีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนที่ไปร่วมงานและถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ไปร่วมงานไม่น้อยคือ พลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีอดีตผู้สมัครสสกาญจนบุรีพรรคพลังประชารัฐเขตสามอำเภอพนมทวนอำเภอท่ามะกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถามว่าพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรสร้างความฮือฮาอย่างไรนั้นคำตอบคือตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรได้เคลื่อนไหวและขึ้นป้ายประกาศตัวลงสมัครสสเขตสามอำเภอพนมทวนอำเภอท่ามะกาในนามพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดแต่ล่าสุดแล้วพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรต้องผิดหวังเพราะพรรคเพื่อไทยได้ประกาศเปิดตัวให้นางสาวพลอยธนิกุลหรือน้องพลอยเป็นผู้สมัครสสเขตนี้แทนซึ่งการที่พลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรเดินทางมาร่วมงาน วันคล้ายวันเกิดของพลเอกณัฐอินทรเจริญอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมในวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมามีข่าวลือสะพัดออกมาว่าพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรได้ตัดสินใจกลับมาซบพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งในนามว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐหากข่าวลือดังกล่าวกลับกลายเป็นเรื่องจริงจะทำให้พรรคพลังประชารัฐมีว่าที่ผู้สมัครสสแล้วสี่เขตยังเหลืออีกหนึ่งเขตที่ยังไม่มีรายชื่อว่าที่ผู้สมัครคือเขตสี่อำเภอห้วยกระเจาอำเภอเลาขวัญอำเภอบ่อพลอยและอำเภอหนองปรือแต่อย่างไรก็ตามข่าวลือไม่ใช่มีเพียงข่าวของพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรเท่านั้น เพราะยังมีข่าวลืออีกว่าพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์หรือเศรษฐนิตอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยุคนายบรรหารศิลปอาชาจะอาสามาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐเขตสี่ส่วนข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่นั้นอีกไม่นานชาวกาญจนบุรีจะได้รู้กันผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบถามพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรถึงข้อเท็จจริงของข่าวลือดังกล่าวซึ่งท่านตอบว่าจริงแต่ยังไม่เป็นทางการหากประกาศเป็นทางการเมื่อไหร่จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่ง โรงพยาบาลมะการักษ์จังหวัดกาญจนบุรีพัฒนาระบบ digital medicine ช่วยบุคลากรให้บริการรวดเร็วประชาชนพึงพอใจการบริการมากขึ้น นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหารส่วนภูมิภาคเยี่ยมชมการดำเนินงาน digital medicine ที่โรงพยาบาลมะการักษ์อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนอกสถานที่และกล่าวว่าการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการดำเนินงานเป็นหนึ่งในนโยบายที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญเพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้บริการซึ่งโรงพยาบาลมะการักษ์เป็นหน่วยงานแห่งแรกๆของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนางานตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบหก และมีการปรับปรุงให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันถือเป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่มีระบบ Digital Medicine ที่สามารถเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับโรงพยาบาลอื่นๆได้อย่างดี โดยแผนกผู้ป่วยนอก โอ พี ดี เป็นระบบดิจิตอลทุกกระบวนการบริการ ตั้งแต่การนัดหมาย การลงทะเบียน คัดกรอง เอ็กซเรย์ แลบ พบแพทย์ การเงิน และห้องยา อาทิ การใช้เครื่อง Auto Medical Link Gateway ณ จุดซักประวัติ ระบบคิว ระบบ Medical Record เป็นต้น ช่วยให้แพทย์พยาบาลบุคลากรการแพทย์ให้บริการผู้ป่วยนอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีวันละกว่า หนึ่งพันหกร้อย รายได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ใช้เวลาในการบริการสั้นลง ส่งผลให้ลดระยะรอคอยรักษาและผู้รับบริการมีความพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนายแพทย์พงษ์เกษมกล่าวต่อว่าสำหรับระบบผู้ป่วยในเริ่มจากการพัฒนา ไอ พี ดี ในโรงพยาบาลสนามช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านระบบรายงานผู้ป่วย Flat Care Team ภายใต้หลักการตรวจประเมินคุณภาพการบันทึกเวชระเบียน จากนั้นนำแนวคิดไปต่อยอดในหอผู้ป่วยศัลยกรรมชาย ศัลยกรรมหญิง และพรีเมียม ตั้งแต่กระบวนการรับผู้ป่วย การบันทึกสัญญาณชีพ การสั่งยา การรับคำสั่งแพทย์ การลงบันทึกของพยาบาล การวินิจฉัยโรคของแพทย์ เป็นต้น ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วยลดการใช้กระดาษ แต่ที่สำคัญคือลดความคลาดเคลื่อน จากคำสั่งแพทย์ ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการข้อมูลเวชระเบียน มีความครบถ้วนสมบูรณ์ บุคลากรสามารถปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้น
เอ็น ที เอส เอ็ม อี Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ เอส เอ็ม อี เต็มสปีด ความเร็ว หนึ่งพันทับสองร้อย เพียงเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรี เลือกได้หนึ่งบริการเสริม โทรฟรี เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล หนึ่งร้อย จิก คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทาน
ฉลองเปิดร้านใหม่บ้านทองคำเยาวราชศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีมีแบบลวดลายให้เลือกมากมายทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่งน้ำหนักทองได้มาตรฐานบ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่าและรับจำนำทองในราคาที่สูงอีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลยและรับงานสั่งทำทุกชนิดคิดจะซื้อทองครั้งใดนึกถึงบ้านทองคำเยาวราชคุณจะมีแต่ความพึงพอใจร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการอย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี